เอาที่พอพ่อฟื้นปุ๊บ
เออ
งูเหลือม
อ้าว
ไปไหนไม่ได้แล้วงูเหลือมรัดพ่อ
เฮ้ย
รัดแขนขยับไปเยอะไม่ได้ พ่อก็สู้นะ
เหรอ
งูที่มันรัดอยู่มันก็ปล่อยหัวออกมา งับไปที่มือพ่อ
อ่า
ขย้อนมาครึ่งแขนแล้ว
โอ้
พ่อก็ไม่รู้จะทำไงมีด
อ่า
ไอ้มีดที่กรีดยางเนี่ย
อ่า
งูมันเกือบเกือบเกือบหมดแขนแล้ว
ตัด ตัดงูเลย
ตัดแขนตัวเอง พ่อก็จับหัวงูเลย เหวี่ยง มือเดียว เหวี่ยงแขนซ้ายไม่มีก็เหวี่ยงไปปุ๊บ สายไฟฟ้า สายไฟฟ้าเดชะบุญไปโดนเสาไฟฟ้า
งูถูกช็อต
ไม่ช็อตดิมันก็กระเด้งกลับมารัดพ่อกูอีกทีหนึ่ง
โอ้พ่อมึงเรื่องเยอะจริงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นเวลาหน่อย
เออไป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 
เออเดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านกูก่อน
เฮ้ยนี่หัวลำโพงเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มีเรื่องกุ้มใจเลยดิ
กูเนี่ยกุ้มใจกับมึงเนี่ยพ่อกูเนี่ยวิ่งหัวซุกหัวซุน
โอ้ยพอแล้ว เมื่อไหร่พ่อมึงจะตายถึงวะเนี่ย
คนเราวิ่งหนีงู ก็ต้องวิ่งแบบว่าเอาตัวรอด
นี่มึงกำลังจะเล่าต่อใช่ไหม
ใช่ ก็มึงอยากรู้ไหมเหรอ
พ่อมึงอะเอามีดปักเข้ากระดูก
ใช่
แล้วเอาขามาเสียบอีกอันนึง
เสียบมีดอีกอันหนึ่ง
แล้วก็วิ่ง
วิ่งต่อ
อ่า
งูก็วิ่งตามแต่วิ่ง
งูงูวิ่งด้วย
แล้ววิ่งหนีงูอย่าวิ่งแค่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรวิ่งหนีเป็นสิบยี่สิบกิโล เดี๋ยวพอท้องมันถลอกเป็นแผลมันก็อยู่ตามเรา เอ้ากูพูดถูกไหม นะ
กูมาหามึงทำไมวะเนี่ย
ไอ้ว่าพ่อกูหนีงูพ้นแล้ว
อ่า
งูมันหยุดตาม
อ่า
ทีนี้หยุดตามทำไงพ่อก็ดีใจ
อ่า
ดีใจก็ถอดขา ถอดขา ถอดขาที่ปักมีดอยู่
อ่า
ถอดขาจะย้อนกลับไปตีงู เอาขาตัวเองนี่ตีงู
อ่า
ทีนี้งูมันก็สู้ดิ
เอาอีกแล้วมาสู้กันอีกแล้ว สู้กันอีกพักแล้วกูว่า
ก็สู้
มึงยังไม่จบอีกเนี่ย
เฮ้ยมึงให้กูเล่าที
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะ
เออ
อ่าได้ได้ได้เอ้ยงั้นหากินอะไรมึงกินเลยนะ
กินไม่ลงว่ะ
เอ้าทำไมวะ
ฉันเอาอกหักมาจากบ้านนอก
ไอ้เรื่องอกหักมันเรื่องธรรมชาติคนเราถ้ามันเนื้อคู่กระดูกคู่ยังไงก็อยู่ด้วยกันต่อให้สวยปานนางฟ้าต่อให้รวยล้นฟ้ามันก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้
เออ
มึงดูพ่อกูกับงูดิ
โอ๊ย กูมาเรื่องกูมึงเก็บพ่องูมึงอีก อกหักมาจากบ้านนอกเนี่ยคือไม่มีตังค์
ก็กูถามว่าคนเนี่ย มีกี่ล้านคนทั้งหมดเนี่ย
เกือบเจ็ดสิบล้านคน
ทำไมจ้องจะมารัดแต่พ่อกู ถามว่าถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็คือเนื้อคู่ ที่จะต้องมาเจอกัน
กู เออเออ
กูพูดถูกไหม
ถูกแต่นี่ทางพ่อพ่อพ่อแฟนกูเนี่ยชอบคนรวย
เนี่ยชอบคนรวยแต่ไม่ชอบคนจนอย่างมึง
เออ
ก็มึงไม่ทำมาหากินฮะมึงเคยทำกรรมอะไรกับงูไหม งูนี่กลางคืนไม่นอนนะ
โอ้ กูปวดหัวฮะ กูปวดหัวเรื่องงูมึงอะ